สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านยกสูงสไตล์โมเดิร์นให้ท่านรับชมนะคะ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เนื้อที่ขนาด 45 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายเอง เป็นที่ดินปลอดภาระนะคะ พร้อมโอนได้เลยค่ะ มีบ้านให้ด้วยนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยค่ะ บ้านอายุประมาณ 3 ปีค่ะทุกท่าน มีใต้ถุนด้วยนะคะ เป็นบ้านยกสูงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สามารถจอดรถใต้ถุนบ้านได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ราคา 1,300,000 บาทค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อคุยนัดชมแปลงจริง ติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้ท่านเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการนัดชมค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ